สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในเดือนพฤษภาคม คืออยู่ในสภาวะที่กำลังต่อสู้และลุยกับทุกๆอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตนะคะ และตอนนี้คุณก็รู้สึกเหนื่อยมากและรู้สึกท้อมาก คือชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรที่ต้องต่อสู้ ต้องลุย และต้องแข่งขันอยู่ตลอดเวลา จะหยุดพักก็ไม่สามารถทำได้นะคะ เช่น ถ้าคุณอยากหยุดพัก กิจการงานของคุณก็จะไม่เดิน ขาดรายได้ หรือคุณอาจจะมีภาระมากมายที่ต้องดูแลรับผิดชอบ คุณจึงไม่สามารถหยุดพักได้ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำมีกรอบของเวลามาเป็นตัวกำหนด ดังนั้นจึงส่งผลให้คุณต้องเร่งรีบเป็นต้นนะคะ สรุปคือคุณมีงานมากมายที่ต้องทำและมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ดังนั้นจึงไม่สามารถหยุดพักได้ หรือขยับตัวไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ เหนื่อยกายก็ต้องทน เหนื่อยใจก็ต้องสู้ แทบจะไม่มีแรงอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่คุณอยากทำมากที่สุด ณ เวลานี้ก็คือ อยากพัก อยากวาง อยากนั่ง และอยากจะนอนนะคะ คือคุณไม่อยากจะทำอะไรเลย และก็ไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรแล้ว เหนื่อย ต้องการพักผ่อนนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้สื่อถึง ความหม่นหมอง ความกังวลใจ ซึ่งก็คือใจของคุณนะคะ รู้สึกเศร้า รู้สึกทุกข์ รู้สึกหมดแรง หมดพลังนะคะ ซึ่งใจของคุณเศร้าก็จริง รู้สึกแย่ก็จริง และรู้สึกหมดแรงก็จริง แต่ว่าไฟในใจของคุณนั้น ไม่เคยดับเลยนะคะ คือลึกๆแล้วคุณมีความปรารถนาที่แรงกล้ามากๆ ลุกเป็นไฟอยู่ข้างในเลยนะคะ ซึ่งไฟที่คุณเห็นอยู่นี้ ไม่เกี่ยวกับรูปผู้ชายผู้หญิงนะคะ คือไฟที่คุณเห็นนะคะ เปรียบได้กับแรงปรารถนาภายในจิตใจ ที่ซุกซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งมันลุกโชนมากๆ ที่สำคัญคือ แม้ว่าแรงปรารถนานี้จะถูกแวดล้อมไปด้วยไพ่สามใบที่ให้พลังงานลบนะคะ แต่ว่าพลังงานลบๆเหล่านี้นะคะ ก็ไม่อาจดับไฟปรารถนาในใจของคุณลงได้นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าปรารถนากันนะคะ ซึ่งปรารถนาแปลว่าความมุ่งหมาย ความอยากได้ และความต้องการ และจากรูปนะคะ ความปรารถนาของคุณนะคะ ลุกเป็นไฟเลย แล้วก็มีรูปผู้หญิงผู้ชายโอบกอดกัน ก็คือสื่อถึงแรงดึงดูดที่มีต่อกัน ที่พวกเขาทั้งคู่ไม่อาจหักห้ามใจ เพราะฉะนั้นมันก็แปลว่า คุณมีความมุ่งหมาย มุ่งมั่น ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างแรงกล้ามากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กิจการงานของคุณ คือคุณปรารถนามากๆ แล้วก็มีความต้องการมากๆ ที่อยากจะให้กิจการงานของคุณประสบความสำเร็จ แม้ว่า ณวันนี้คุณจะรู้สึกอ่อนแอ รู้สึกพ่ายแพ้ และรู้สึกอยากจะปล่อยวางจากทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม วันใดวันหนึ่ง คุณก็ต้องกลับมาสานต่อความปรารถนาของคุณให้สำเร็จอยู่ดี เพราะว่าตัวคุณเองก็ไม่อาจต้านทานอำนาจของไฟแห่งความปรารถนาได้เช่นกัน และที่สำคัญนะคะ ไฟที่ลุกโชนอยู่ในใจคุณนี่แหละค่ะ ที่ทำให้คุณสามารถยืนหยัดอยู่ได้ในทุกวันนี้ ก็คือทำให้คุณตระหนักได้ว่าคุณมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะทำอะไรนะคะ คืออย่างน้อยๆก็ทำให้คุณไม่ต้องรู้สึกเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ เพราะคุณจะมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่ชัดเจนขึ้น ถูกไหมคะ และคนที่มีเป้าหมายในชีวิตก็มักจะมีความหวังในการใช้ชีวิตอยู่เสมอ และนอกจากนั้น การมีเป้าหมายในชีวิต ก็ยังช่วยให้ หนึ่ง คนคนนั้นสามารถปลดล็อกศักยภาพของตนเองได้ สอง ช่วยให้มีความชัดเจนบนเส้นทางที่กำลังจะไป สาม ช่วยคัดกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต เป็นต้น เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยว่า คุณจะลุกขึ้นมาแล้วสู้ต่อไม่ไหวนะคะ ไพ่ทั้งสามใบนี้ทำได้อย่างมากก็แค่สะกิดให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกท้อ ในช่วงนี้ก็เท่านั้นนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้สื่อถึงการลงมือทำจนกว่าสิ่งที่ทำจะประสบความสำเร็จ คือคุณจะทำซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ด้วยความพยายามและด้วยความตั้งใจ เพราะหน้าไพ่ใบนี้สื่อถึงความพยายาม การลงมือทำ และสื่อถึงการทำซ้ำจนเกิดความชำนาญ หรือจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ สรุปคุณเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าคุณไม่ใช่คนขี้แพ้ ไม่ใช่คนอ่อนแอ ไม่ใช่คนที่ขี้เกียจ และไม่ใช่คนเจ้าน้ำตา แต่ช่วงนี้คุณแค่รู้สึก หมดแรง หมดพลัง และอยากจะพักก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำเป็นอันดับแรก ก็คือเติมพลังชีวิตดีๆให้กับตนเองนะคะ จงอย่ากลัวที่จะฝัน และจงกล้าที่จะไขว่คว้า จงใช้ไฟแห่งความปรารถนาที่คุณมี ให้เกิดประโยชน์ ก็คือใช้เป็นแรงผลักดัน ใช้เป็นพลังแห่งการขับเคลื่อน และไม่ควรนำไฟแห่งความปรารถนานี้ ไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จของคนอื่นๆ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นๆนั้นเขาผ่านความยากลำบากอะไรมาบ้างนะคะ ไม่ควรนำไปเปรียบเทียบนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณดูถูกตัวเอง และหมดศรัทธาในพลังของตนเอง เพราะฉะนั้นอย่าดับฝัน และอย่าดับไฟในใจนะคะ เอาเป็นว่าคุณก็ค่อยๆรักษาไปตามอาการเบื้องต้นก่อน คืออนุญาตให้ตัวเองได้หยุดพัก ได้ปล่อยวางภาระ และได้ร้องไห้บ้าง ได้แสดงความอ่อนแอบ้าง ชั่วครู่ชั่วยามก็ยังดี อย่าเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป และในเดือนนี้นะคะ แสงสว่างจะมาเยือนในชีวิตของคุณอีกครั้ง คุณจะรับรู้ได้ถึงความอบอุ่น คุณจะรับรู้ได้ถึงพลัง และไฟปรารถนาในใจของคุณ ก็จะได้รับการเติมพลัง คุณจะมองเห็นความหวังอีกครั้งนะคะ และเพิ่มเติมนะคะในเดือนนี้ ชาวราศีเมษควรตากแดดอ่อนๆในช่วงเช้า ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นค่ะ พระอาทิตย์เป็นมิตรกับคุณในเดือนนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษนะคะ ในทุกๆเส้นทางที่ดีงามที่คุณเลือกเดินนะคะ ค่ะสำหรับไพ่พระพิฆเนศที่คุณได้ สีม่วงที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นสีที่สื่อถึงการมีความคิดสร้างสรรค์ ศิลปะและจิตวิญญาณ และสีม่วงก็ยังเป็นสีของจักระที่เจ็ดด้วยค่ะ ซึ่งจักระที่เจ็ดนี้จัดว่ามีอิทธิพลต่อจิตใจของคุณ ในชาตินี้และชาติต่อๆไป กล่าวคือ หากพลังงานที่จักระนี้ถูกปิดกั้น ก็คือจะส่งผลให้คุณไม่สามารถเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้นะคะ ดังนั้นท่านจึงอยากให้คุณตั้งเป้าในการพัฒนาสติปัญญาให้มากขึ้น อย่าได้ละเลย และช่วงนี้ให้หมั่นทำสมาธิบ้างนะคะ และในขณะที่ทำสมาธินั้น ก็ขอให้คุณปล่อยวางอารมณ์ต่างๆ ที่คุณยึดติดลงก่อนนะคะ โดยรวมก็คือท่านอยากให้คุณใช้ชีวิตด้วยปัญญาที่รู้แจ้ง ซึ่งทุกๆสิ่งที่กำลังเป็นไป ค่ะและสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เป็นคำแนะนำจากเหล่าคุรุครูบาอาจารย์ของคุณ พวกท่านบอกว่า อุปสรรคที่คุณถามถึง หรือที่คุณกำลังกังวล สรุปคือกำลังจะสิ้นสุดนะคะ ความขัดแย้งใดๆ ก็กำลังจะคลี่คลาย และจะถูกแทนที่ด้วย ความปรองดอง จะมีความสงบสุขเกิดขึ้นนะคะ พวกท่านแนะนำให้คุณ จงให้อภัยซึ่งกันและกัน จงสร้างบรรยากาศแห่งความปรองดอง เพื่อความสุขของทุกๆคนนะคะ ค่ะต่อไปเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรม เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ บุญหรือบาปอันใดที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณ ปรากฏว่าได้ไพ่จองหอง จัดเป็นไพ่อกุศลกรรมส่งผล พยากรณ์กรรมว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลจากอกุศลกรรม ส่งผลให้ในเรื่องหนึ่งๆ จะมีความลำบากเกิดขึ้น หรือถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ไม่ได้รับการให้เกียรติ และนอกจากนี้ยังส่งผลให้ หมายถึงแค่ในเดือนนี้นะคะ หาความสมดุลให้กับชีวิตตัวเองได้ยาก ไม่มีพลังในการลุยต่อสู้ เพื่อทำตามความฝัน จะมีการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันเกิดขึ้นนะคะ เหตุเพราะในอดีตชาติหรือชาตินี้ เคยหยิ่งจองหอง เป็นคนกระด้างเย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพ ไม่บูชาคนที่ควรบูชา หรือเหตุเพราะที่เคยดื้อด้านนะคะ โดยคุณสามารถหนุนส่งเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม และไม่ลืมที่จะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ด้วยใจที่สำนึกผิดและด้วยความเต็มใจ หมั่นทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ รวมถึงรักษาศีลห้า นอกนั้นก็ทำบุญสร้างบุญตามที่คุณสะดวก ซึ่งทุกอย่างที่กล่าวมาทำตามกำลังทรัพย์กำลังใจ และแรงศรัทธานะคะ โอเคค่ะ ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนพฤษภาคม เจ้ากรรมนายเวรของคุณ ส่วนใหญ่พวกเขาอโหสิกรรมให้กับคุณบ้างแล้วหรือยังนะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามคุณในช่วงเดือนนี้ ส่วนใหญ่พวกเขา ต้องการทางลัด นะคะ ปีนเองแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ เหนื่อยก็คือไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึง หรือก็คือต้องการบุญจากคุณนั่นเอง อยากให้คุณ นะคะ หยิบยื่นบุญไปให้ ที่คุณส่งมาให้นะคะ มันน้อยไป มันไม่พอ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณอยากให้ตัวคุณและพวกเขา หมดวาระกรรมซึ่งกันและกัน หรืออยู่ร่วมกันแบบสันติ โดยที่ไม่ขัดขวางนะคะ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณมาก เดือนนี้คุณก็ควรหมั่นอุทิศบุญให้มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอให้ชาวราศีเมษทุกๆท่าน โชคดีมีความสุข และประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ